โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level สิบหก ตัวร้ายของ KORNSUS นะก็คือตอนนี้นะ ทุกคนก็น่าจะเห็น ไอ ดี นี้นะครับผมทุกคนก็คือตอนนี้มีคนระโบมหาศึกคนชนเทพครบแล้วนะครับผมทุกคนในเลเวลสิบหก ก็คือเออโคตรหล่อเท่ครับแล้วในวันนี้ก็คือตู้เกียร์ใหม่มานะอ่ะก็เป็นตู้ที่ผมเนี่ยรอคอยมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะผมทุกคนผมรอตู้นี้มาทั้งหมด ยี่สิบสอง วันนะก็เป็นตู้ถุงมือของทอนะผมทุกคนก็คือเป็นเกียร์ที่น่าจะดีที่สุดในรอบนี้นะอ่ะก็อย่าพลาดที่จะกดมานะผมทุกคนก็คือมีพลังชีวิตอัตราลม skill ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่นะผมทุกคนแล้วเป็นเกียร์ของธาตุน้ำนะแล้วผมมองว่าธาตุน้ำในเกมเนี้ย มันมีตัวเก่งค่อนข้างเยอะนะ แล้วถ้าเกิดได้เกียร์นี้ไปใส่ธาตุน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะผมทุกคน อ่า ในเมื่อเกียร์มาแล้วผมก็ไม่พลาดจะกดหมด max นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำการเติมเงินเพิ่มเอาสักเท่าไหร่ดี สี่พัน รูบี้ละกันนะผมทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ทำการเติมรูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยได้ทำการเติมแพ็คแจ้งเกิด แล้วก็เออแพ็คเล็กๆรูบี้ไปอีกหนึ่งแพ็คนะครับผมทุกคนก็คือตอนนี้นะ ผมเนี่ยมีรูบี้ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รูบี้ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมรูบี้หรือว่าเติมแพ็คต่างๆในเกมในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากนะก็คือตอนนี้ทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินนะผมทุกคนทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยในเกมเนี่ยมีแพ็คไหนบ้างนะก็สามารถทักแชทเพจมาเติมเงินกับ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนก็คือจะทำให้ทางบ้านเนี่ยเหลือเงินไว้กินขนมอย่างเยอะทุกแพ็คเลยนะทุกคนสามารถเลือกดูราคาได้เลยนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีราคาแพ็คพิเศษด้วยนะก็คือถ้าเกิดเราเติมเองเนี่ยในเกมเราจะเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะไม่รวม แวต นะผมทุกคน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเกิดเติมเงินผ่านไป KORNSUS เสียเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมทุกคนก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะแล้วเราจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะผมทุกคนก็คือถ้าเกิดเปิดตัวก็พร้อมไปถึงตู้การันตีถ้าเกิดเปิดเกียร์ก็มีโอกาสได้เสียสูงนะผมทุกคนอ่ะแล้วต้องวัดแล้วนะผมทุกคนก็จะทำให้ทางบ้านเนี่ยมีโอกาสได้เฉิดฉายเยอะนะและประหยัดเงินด้วยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment ละกันนะก็คือในตอนนี้นะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยได้ทำการเปิดไปในรอบก่อนๆแหละก็คือสิบห้าครั้งนะก็คือถ้าเกิดผมเปิดอีกหมด สี่พัน รูบี้เนี่ยคือผมจะได้เกียร์เจ็ดดาวแน่นอนสองชิ้นนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าชิ้นไหนนะผมทุกคนแล้วตอนนี้ สี่พัน รูบี้ลุ้นในตู้ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้เสียสูงอะมา ไอ ดี นี้มันพร้อมที่จะเกิดแล้วก็เฉิดฉายแล้วนะครับผมทุกคนเปิดเลยละกันแบบไม่ต้องใช้สูตรแล้วไม่ต้องลังเลเปิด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 อุ้ยเอาโอ้จูดี้เอาแล้วไง ก็เล่นงานไปก่อนแต่รอบแรกเลยนะผมทุกคนก็ขอรีตู้ทิ้งละกันนะมาขอใช้สูตรเจ็ดครั้งปาฏิหาริย์สูตรนี้ช่วยชีวิตผมมาหลายรอบแล้วนะผมทุกคนหนึ่งครั้งนะครับสองครั้งนะครับสามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งนะครับผมทุกคนหกครั้งครั้งที่เจ็ดกดเปิดสูตรนี้ทางบ้านดู จำแล้วนำไปใช้เปิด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 อุ้ยงานเข้าแล้วทางบ้านตัวอย่างที่ไม่ดีก็อย่าไปทำตามโอเคเปิดต่อเลยละกันก็ โบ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 โอ้ยเฮ้ย ชิปหายฮะดาวล้วนเลยก็เดี๋ยวผมขอเช็ค rate drop ตู้นี้ก่อนนะโอกาสที่เราจะได้เกียร์ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนก็คือการเปิดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย ก็คือเราจะมีโอกาสได้รับเกียร์เจ็ดดาวประมาณหนึ่งชิ้นนะหรือประมาณ สองพัน รูบี้นะผมทุกคนถ้าเกิดตีเป็นค่าเฉลี่ยนะเปิดเปิด อุ้ย เฮ้ย เอ้ยอุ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 ้ยหวานเจี๊ยบอู้ล่อเท่เกินโอ้ เว้ยก่อนก็ไม่ธรรมดาว่ะเอาแล้วไงกูเผลอชมวงการเกมหลังจากที่ผมชมทีไรเว้ยทุกคนผมโดนตู้นี้ใส่มันจะโดนแบบวงการเกมเอายับทุกทีเลยคือชมไม่ได้เลยชมปุ๊บนาเกลือมาตลอดเลยนะผมทุกคนอ่ะกูว่าแล้วเรียบร้อย ก็ เราต้องลุยต่อนะผมทุกคนยังไงชีวิตก็ต้องไปต่อเปิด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 อุ้ยเจ็ดดาวมาหน่อยดิเพื่อนอุ้ยวงการห้าดาวล้วนเข้าแล้วออกยากจัดเลยอ่ะเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนเปิด เปิดเปิดเปิด เปิดโอ้ย ก็ซีดอยู่นะผมทุกคน เราเหลืออีก สองพันเจ็ดร้อย รูบี้ผมขออีกสักสองชิ้นน่ะกำลังดูดีเลยนะอ่าไม่แย่ไม่อุ้ย เอ้ย โอ้เกือบไปนะผมทุกคนใครจะไปซวยขนาดนั้นได้ห้าดาวเกือบห้าดาวล้วนอีกแล้วนะผมทุกคนมาต้องไปต่อนะผมทุกคนเปิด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  เปิดโอ้โหเอ้าอ้าวปิโตเลียมเออค่อยคบกันได้หน่อยทางบ้านอันนี้ค่าความอันนี้ค่าความแม่นยำทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สูงสุดด้วยหล่อเท่เกินเปิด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 โอ้โหนี่ไงทุกคนดูเวลาชมแม่งทีไรแม่งห้าดาวล้วนมาทุกทีเลยนะทางบ้านใครที่แบบเปิดกาชาได้แล้วดีใจห้ามชมวงการเกมเด็ดขาดอันนี้มันเป็นเคส ชมทีไร ยับทุกทีมา สองพัน รูบี้ในลังเพลิงเปิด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 อุ้ยอุ้ยรอบนี้สวยอยู่นะห้าดาวหกชิ้นนะเฮ้ยหกดาวห้าชิ้นนะสลับกันนะผมทุกคน มา เปิดเปิดถุงมือทอถุงมือทอถุงมือถุงมือทอมาถุงมือทอโอ้โห ก็เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รูบี้สุดท้ายนะครับผมทุกคนต้องได้ต้องโดนโบ โบโบเอ้ย ไม่เออโอเคคิดว่าจะโดนห้าดาวล้วนอีกนะผมทุกคน ก็ลุยต่อไป หนึ่งพันห้าร้อย รูบี้สุดท้ายในลังเพลิงเปิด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 เอ้ย เฮ้ย หู หกดาวอันเดียวเองอะ เปิด เปิด อุ้ยเจ็ดดาวต้องมาแล้วแหละเพื่อน เอาหน่อยให้ก่อนมันวิบวับว้าวหน่อยดิ โอ้โห ยังยังนะผมทุกคน ก้อนหนึ่งพันหนึ่งร้อยรูบี้อะต้องมาสักชิ้นอะขอเถอะ เฮ้ย โอ้โห ก็ หวาดเสียวอยู่นะ ขออีกอันเดียวพอเลยรอเลย เออ วงการเกมถุงมือทอให้ก่อนหน่อย โอ้โอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบรูบี้ เอาเรื่องไงตอนนี้มือเหงือมือเริ่มเหงื่อแตกเลยนะ โอ้โห เอาจริงดิ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห ค้อนทอ ก็ห้าร้อยห้าสิบรูบี้สุดท้ายนะ ก็คือเราเปิดได้แค่สองครั้งในรังเพลิงอะต้องมาแล้วแหละ โบะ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 เฮ้ย ใครมันจะไปเกลือขนาดนั้นสี่พันรูบี้ได้สองอันจริงนะเนี่ย เฮ้ยถุงมือทอได้อันเดียว เฮ้ยเกินไปเปล่าวะ โอ้ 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 อีโดนจริงว่ะ เอาแล้วไงทางบ้าน ถุงมือแม่งค่าพลังสวยจัดเลย อ่ะก็ เราให้ไปคะแนนกบก่อนเลยละกัน สี่ร้อยคะแนนได้กบฟ้าต้องขอต่ำๆต้องมีสี่ตัวนะ เปิด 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 เออหนึ่งตัวแล้ว ก็ใช้ได้อยู่นะผมทุกคน คือวันนี้แม่งคือเราเราเราเจ็บอยู่นะ เราสี่พันรูบี้ได้อันเดียวอะได้เกียร์ได้เกียร์ที่เราต้องการมาแค่อันเดียวนะ ก็ค่อนข้างที่จะผมมองว่าเข้าเนื้อเลยแหละ เออ โอเค โอเคอูได้อันเดียวตัวเดียวเองว่า เอาไงดีวะทางบ้าน ขออีกตัว ขออีกตัว หลอดให้ได้สองตัวก็ได้ เปิด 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 โอ้โห กูว่าแล้ว นี่แหละ กบแดงล้วน ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บตัวเลยนะผมทุกคน ยังไม่พอ มันจะเจ็บได้สักเท่าไหร่กันเชียววะ ถ้าจัดธาตุไฟกูสักทีดิ อ่า จริงๆใจจริงผมอยากได้แบบถุงมือทอนะ แต่ถ้าเกิดได้เกียร์ของธาตุไฟนี่คือผมท้อเลยนะผมทุกคน เปิดวูบปุ้ง อุ้ยเฮ้ยได้จริง โอ้ ทางบ้านหน้าหน้ามืดเลยอ่ะอุ้ยหน้ามืดจริง โอ้โหสุดจัดเลยว่าทางบ้าน หวยกรโดนว่า โอเซ็งเลยนะผมทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะเราเราได้ถุงมือทอมาด้วยนะ ก็ตอนนี้เกียร์เจ็ดดาวของ ไอ ดี นี้เลเวลสิบหกที่มีเกียร์เจ็ดดาวมากที่สุดในเกมก็น่าจะ ไอ ดี นี้ละมั้ง ก็มีเกียร์เจ็ดดาวเกียร์อาวุธมีแปดชิ้นนะ แล้วเกียร์ช่องกลางมีอีกหกชิ้น แล้วเกียร์ช่องสุดท้ายมีอีกหนึ่งชิ้นก็คือ แปดหกหนึ่งมันรวมกันเป็นทั้งหมดเท่าไหร่วะสิบสิบสามชิ้นมั้งเอ้ยไม่ใช่ดิสิบห้าชิ้นนะครับผมทุกคนอ่ะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้แล้ว collabo มันสวยจัดเลยอ่ะคือพร้อมเกิดมากเลยนะ สำหรับ ไอ ดี เลเวลสิบหกของ KORNSUS นะครับผมทุกคนก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ของทางบ้านเลยละกันนะผมทุกคนก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของน้องทักได้ในนะก็คือเขาเนี่ยได้ทำการทักแชทเพจ KORNSUS มาบอกว่าพี่ครับเปิดให้ผมหน่อยโอเคผมก็จะไม่พลาดที่จะเปิดให้กับทางบ้านแน่นอนนะอ่าก็คือมีรูบี้ทั้งหมด สองพัน รูบี้นะผมทุกคนเราก็เข้าไปเชิดฉายเข้าไปเปิดเลยละกันก็คือน้องเขาเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเปิดหมด สองพัน รูบี้เนี่ยก็คือเขาได้เปิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะก็เราจะได้กล่องการันตีพอดีนะผมทุกคนเปิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกแรกของมือทอเลยเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยเกินไปเปล่าเอาแล้วไงไอดีหลักดวงไม่มามันดวงมาลงกับไอดีทางบ้านแทนโอ้โห เกินเชิดฉายเกินเฮ้ยผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ของจริงอะ อุ้ยผมพูดไม่ออกเลยว่ะ หูเอาเกินว่ะ สองทีเกจะดาวสองอันโอ้ทางบ้านเอาแล้วพอแล้ววันนี้เดินข้ามถนนรถชนตายอ่าดวงดีเกินนะผมทุกคนใช้ดวงกระตู้กาชาไปหมดแล้วนะ อ่าบอกเลยโอ้ ยับ อ่าไม่ไม่ยับขนาดนั้นหรอกคือถั่วก็สองรอบแรกสองรอบแรกก็คือสุดแล้วนะผมทุกคนอ่าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมเปิดรัวๆไปเลยเนี่ยมันจะมีโอกาส drop เยอะไหมนะอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยละกันนะผมทุกคนโอเคอุ้ยได้รองเท้ากีบเมฆอันนี้เป็นรองเท้าที่ผมมองว่าเหมาะกับสายฟรีกับสายเติมนิดหน่อยมากนะคือเมื่อก่อนที่ก่อนที่ทีมผมจะเกียร์ full เนี่ยผมใช้รองเท้าอันนี้มาก่อนนะผมทุกคนคือมันค่อนข้างจะดีมากนะมีต้าน skill ด้วยนะวิ่งไวด้วยนะอ่าก็ทำให้เกมบุกเราเนี่ยวิบวับกันเดิมนะผมทุกคนเปิด เปิดเปิดเปิดโอ้โห ก็ดีอยู่สองรอบโอเคเปิดต่อเปิดเปิดเปิดเอ้ย เออว่ะดีสองรอบจริงๆว่ะเอาแล้วไงก็ดีน้องทางด้านในตอนนี้เริ่มจะ เริ่มผมว่าตึงแล้วอะตึงอะเออดีอยู่สองรอบแรกนะอ่าแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะผมทุกคนสองพันรูบี้ได้สองอันนะ โอเคอยู่เลยแหละโอเคโอเคโอเคคือค่าเฉลี่ยของเกียร์เจ็ดดาวรอบเนี้ยสองพันรูบี้มันจะได้ประมาณอันหนึ่งนะอ่าก็ประมาณนี้นะผมทุกคนถ้าเกิดใครที่เปิดนะผมแนะนำให้เปิดถึงตู้การันตีนะเพราะตู้การันตีเนี่ยผมว่าเสียวสุดแล้วเปิดวูบปุ้ง อุ้ย หน้ามืด